How did you come to Laos? How did you come to Laos? เจ้ามาประเทศลาวแนวใด How did you come to Laos? เจ้ามาประเทศลาวแนวใด I came by plane. ขอยมาโดยยน I came by plane. ขอยมาโดยยนต์หรือว่าข่อยขนมานั่นแหละ What kind of movie do you like? What, ki uh, what kind of movie do you like? เจ้ามักเบิ่งหนังประเภทใดหรือว่าจะว่าไว้ๆก็เป็น What kind of movie do you like? เจ้ามักเบิ่งหนังประเภทใด I like action movie. คอยมักเบิ่งหนังบู I like action movie. คอยมักเบิ่งหนังบู๊ Why did you come to Laos เป็นยังเจ้าจึงมาประเทศลาว Why did you come to Laos Why did you come to Laos เป็นยังเจ้าจึงมาประเทศลาว I came here because of you คอยมาที่นี่ก็เพราะว่าเจ้า I came here because of you ขอยมาที่นี่ก็เพราะว่าเจ้า What is the weather like in your country? อากาศอยู่ประเทศเจ้าเป็นแนไหดอากาศอยู่ประเทศเจ้าเป็นแนวใด What is the weather like in your country? อากาศอยู่ประเทศเจ้าเป็นแนวใด It is so cold มันหนาวหลาย it is so cold มันหนาวหลย May I borrow your phone May I borrow your phone ค่อยยืมโทรศัพท์ของเจ้าได้ได้บอ May I borrow your phone May I borrow your phone ค่อยยืมโทรศัพท์เจ้าได้ได้บอ Sure here you are Sure here you are โดยได้เอาไปเลย Sure h ฮียยู u are. โดยได้เอาไปเลยเอารมณ์จะอารมณ์จะประมาณว่าโดยได้ได้แน่นอนอันนี้เดีจะประมาณแบบนี้นะคำว่าเ e ียยูอารก็เป็นเอา,เอาขณะในเวลาที่ว่าคำว่า here you are. ก็เป็นยื่นโทรศัพท์ให้เนาะ <No. S 1> Don't forget to call me tomorrow อย่าลืมโทรหาคอยเดอ้อมืออื่น Don't forget to call me tomorrow อย่าลืมโทรหาคอยเดอร์มืออื่น I will text you tomorrow คอยจะแซนหาเจ้าในมืออื่น I will text you tomorrow คอยจะแซนหาเจ้าในมืออื่น Are you going out tonight เจ้าจะออกไปลินทางนอกบ่อตอนแรงนี้ Are you going out tonight เจ้า จะออกไปเล่นทางนอกบอ่อตอนแรงนี้ yes I will เจ้าไม่แล้ว yes I will โดยเนาะคำว่อาอยูคำว่า going out กับบ่ได้แปลว่ากำลังจะออกไปเนะแปลว่าจะไปก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วในประโยคนี้จึงตอบว่า yes I will how long have you been in Laos how long have you been in Laos เจ้าอยู่ประเทศลาวได้จักปีแล้ว I have been in Laos for three years. คอยอยู่ประเทศลาวเป็นเวลา3ปีแล้ว Have you ever been to America? เจ้าเคยไปประเทศอเมริกาบอก Have you ever been to America? เจ้า เคยไปประเทศอเมริกาบอ No I have not. บอคอยไปบ่ยไป No I have not. บอคอยไปบ่ยไป I have to go now. คอยต้องไปแล้ว I have to go now. คอยต้องไปแล้ว I will drive you home. คอยจะมาส่งเจ้าเอง I will drive you home คอยเมส่องเจ้าเองหมายความว drive ก็คือขับรถมืนบอกคอยจะขับรถเมื่อเมื่อ่งเจ้าเองเนี่ยแหละเนาะ Do you like l a e food เจ้ามักอาหารลาบบ่ Do you like l a e food เจ้ามักอาหารลาบบ่ Yes I do โดยคอยมักอาหารลาวหรือว่า, like า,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 วา yes, โดยคอยมกอาาัยยมกมักแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์จึงเปิดคอร์สสอนออนไลน์ก็คือสอนภาษาอังกฤษให้สามารถอ่านภาษาคาราโอเกะได้อ่านภาษาอังกฤษได้ภายใน1เดือนเนาะและอาจารย์อสอนอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นคอร์สออนไลน์ที่สามารถเข้ามาเบิ่งหรือว่าเห็นเวลาใดก็ได้อาจารย์สอนเป็นวิดีโอนอะก็คือ,อบทที่1ึสอนเป็นวิดีโอหนึ่งอีกบทที่2ก็เป็นวิดีโอหนึ่งเนาะทุกคนที่เข้ามาเฮียนก็สามารถเฮียนเวลาใดก็ได้เนาะที่ที่ว่างเนาะ ก็คือออยู่ในคอร์สนี้ก็มีหลายคนเนาะกับมีหลายคนแล้วที่ลงมาเฮียนจากที่โบเป็นอย่างเนาะก็คือจากที่เป็นแต่ A B C D หอนเซ็ตเข้ามาเฮียนซิปมือสามารถแซ็ตโอเคได้อยู่ในกลุ่มที่อาจารย์ ตั้งขึ้นก็คือกลุ่มวอตซฟเนาะก็คือสามารถอ่านภาษาคาราโอเกะได้แล้วก็เซตภาษาคาราโอเกะได้ภายในสิบมืออาจารย์ก็ละน้องๆหลายคนก็ว่าว่าโอ้ถ้าเฮียนแบบนี้ถ้าอาจารย์สอนอยู่เฮียนแบบนี้น้องก็เก่งแต่ดูแล้วอาจารย์อยากไปเห็นตัวจริงนํออาจารย์แบบนี้เนาะหลายๆคนที่เข้ามาก็ให้คอมเมนต์แบบนี้ก็คือโอ้อาจารย์ก็คิดว่าอาจารย์สอนละเอียดลายนาะก็คือ ถ้าใครที่ปฏิบัติตามอาจารย์ช้อนก็จะสามารถอ่านภาษาอังกฤษได้และอ่านภาษาคาร์โอเกได้แซตโอเกก็มูได้ภายใน1เดือดนแน่นอน,น,อ,นอันนี้อาจารย์ฮับประกันและมั่นใจเองเพราะว่าน้องๆที่เข้ามาเฮียนข้าขเจ้าเฮียนและตั้งใจเฮียนในซิปมือข้าเจ้ากับชทโอเคได้แล้วเนาะถ้าว่าสนใจถ้าว่าน้องๆคนใดสนใจที่จะเฮียน,นาอาจารย์ก็สามารถลงเฮียนได้ก็คือ,อเบอร์ศูนย์สองศูนย์เก้าเจ็ดจุดสามสามหนึ่งเก้า ทักแสรไปหาอาจารย์ทางวอต a p p เนาะก็คืออแล้วคลิปถ้าว่าายเทนคลิปนี้จะได้ราคาพิเศษจากราคาปกติแมนสามแสนห้าสิบพัน 3, 000, 000, 000, กีบจะได้ราคาพิเศษแม,มนแสนเก้าสิบเจ็ดพันกีบเนาะก็คือแสนเก้าสิบเจ็ดพันกีบอ่านก็เฮียนเลยก็ได้เห็นผลทับจริงเห็นผลทับแท้ในจ0ิมมือซิมห้ามือถ้าว่าพวกน้องตั้งใจอ่านภาษาอังกฤษแหละา เช็ภาษาคราวโอเคก็มูได้แน,น่นอนถ้าว่าใครต้องการเทียนกับเช็ไปหาอาจารย์และแคบหน้าจอ,อคลิปนี้ไว้แล้วเช็ไปหาอาจารย์จะได้ราคาพิเศษเนาะ